ดาสิงหากันยาบัดนี้ช่วงราคาตกเรายังสามารถเห็นกำไรได้บ่ครับจากบักหุ่งนี่พ่อ
แม่นเห็นเห็นอยู่เพราะว่านี่ขายขายช่วงราคาตกเด้
ครับ
ขายสิบกว่าบาท
สิบกว่าบาท
โอ้ยต้นนี้ลืม
ครับ โอ้ นี่บ่ครับเก็บจั่งซี้เอาหน่วยเหิมๆมัน
เก็บเก็บหน่วยเฮิม
ครับ
โอ้ต้นนี้ลืมเบิดต้นเลย
<laughs> ช่วงนี้ราคาตกแต่ว่าก็สิบกว่าบาท ต่อโลเนาะครับเนาะ
ต่อโลต่อโล
บัดนี้หน่วยสมมุติหน่วยนี่จักโลครับนี่
หน่วยนี้เกือบเกือบสองโล
เกือบสองโลห้วยหน่วยละซาวที่ซั่นครับ
กะหน่วยละสาพุ่น
โอ้ ส่ำพ้อเขาว่าบักหุ่งมันเป็นพืชทำเงิน สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้น้องน็อตพาพี่น้องมาเยี่ยมชมสวนมะละกอฮอลแลนด์นะครับ เป็นพืชตัวหนึ่งที่ทำเงินซึ่งน่าสนใจแรงครับพี่น้อง หลายคนก็อาจจะบ่รู้ก็เป็นได้ครับ ในช่วงที่ราคาตกก็ยังสามารถเห็นกำไรได้อยู่ว่าซั่นครับบักหุ่ง ในช่วงที่ราคาขึ้นกิโลละยี่สิบเจ็ดบาทนะครับ ถึงสามสิบบาทเลยก็มี ซึ่งหน่วยหนึ่งนะครับ หน่วยนี้ประมาณสองกิโลว่าซั่นครับพี่น้อง ประมาณสองกิโล คันสมมุติว่ากิโลละสามสิบบาท หน่วยนี้ก็หกสิบบาทแล้ว บัดนี้มาเบิ่งต้นหนึ่งนี่แบบดกเลยนะครับ โอ้โห เป็นสวนของคุณพ่อจักรภพศรีนวลนะครับ หรือว่าพ่อแอด พิกัดกับบ้านโนนปลาเล่านะครับ ตำบลยาง อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อแอดเลาก็กำลังเก็บบักหุ่งครับ
นี่มันก็สิได้อยู่แต่ว่าราคาบ่ทันได้ฮู้เดี๋ยวถ้าแก่เพิ่นจะสิบอกมาทีหลัง แต่ว่ามันเข้าไปเป็น ตัวนี้มันสิเป็น A ตำหนิ
ครับ
มีตำหนิ
โอ้
A ตำหนิเพิ่นก็ลดราคาลงมาแหน่
ครับ
คัน A ก็ราคาเต็ม
อื ม
A B C D ลดลงมาเรื่อยๆเกรด
เกรด เกรดนั่นบ่ครับ อ๋อ ครับครับ ช่วงนี้ค่อนข้างราคาสูงหรือว่าราคาต่ำครับ ในเรื่องของบักหุ่งนี่ครับ
ก็ราคาต่ำช่วง
ถือว่าต่ำ
คือว่าต่ำ
ต่ำนี่โลละประมาณเท่าใดครับพ่อครับ
มันก็อยู่สิบเอ็ดสิบสองบาท
อยู่ที่สิบเอ็ดสิบสองบาท
เกรด A เกรด
แต่ว่า
A
โอ้ ครับ ถ้าเป็นเกรด เอ
ถ้าเป็นเกรด A บาดนี้เกรด B ก็ลดลงมา
ครับ เห็นพ่อว่าในช่วงราคาที่มันราคาตกตกนี่ก็ยังสามารถเห็นกำไรได้อยู่บักหุ่งนี่
เห็นว่าแต่เฮาเฮ็ดบ่เป็นโรค
ครับ
คันบ่เป็นโรคได้นั่นบ่เห็นแน่นอน
ครับ
บ่มีหลุบ
โอ้ ได้เงินก็จริงแต่ว่าก็ดูแลต้องดูแลคือกัน
ก็ดูแลอินทรีย์เคมี
ครับ อินทรีย์
ร่วมกัน
โอ้
คันสิใช้แต่เคมีก็จบไว
ครับ
คันใช้แต่อินทรีย์ก็บ่งามแรง
โอ้ จบไวหมายความว่าเขาอายุสั้นบ่ครับ
อายุสั้น
บัดทีนี้เห็นพ่อว่ามันไคกว่าเฮ็ดมัน ไคกว่าจั่งใดเกาะครับพ่อครับ
มันก็สิบ่ไคบ่นี่มันก็เห็นทุนแล้วเนาะบาดนี้กำไรก็เก็บไปเรื่อยๆมันก็สิได้กำไรไปเรื่อยๆเทื่อละสี่ห้าพันไปเพราะว่ามันมันถูก
ครับ
สูงสุดก็ไร่ละหมื่น
สูงสุดก็ไร่ละหมื่น บัดทีนี้ปีหนึ่งนี่บักหุ่งเก็บจักเทื่อครับพ่อโดยประมาณ
อุ้ยหลาย เดือนหนึ่งมันก็เก็บขั้นต่ำก็สี่ห้ามื้อเทื่อหนึ่งก็ประมาณสิหกเทื่อเจ็ดเทื่ออยู่บ่เดือนหนึ่ง
ต่อเดือนเก็บหกเทื่อเจ็ดเทื่อเลย
เออ
โอ้โฮนะครับ
แต่ว่ามันก็มาพักคออีก
ผม เดือนหนึ่งนี่เก็บห้าเทื่อหกเทื่อเลย บัดนี้ปีหนึ่งเก็บอยู่จักเดือนครับ
มันเก็บช่วงข้อแรกนั่นเก็บตุลาพฤศจิกาธันวามันก็ก็เริ่มเบิด
ประมาณสามเดือน
สามเดือน
โอ้ ครับ พ่อปลูกบัดนี้หกไร่
หกไร่
เป็นตาปลูกเพิ่มบ่ครับพ่อครับ
ก็ลงเพิ่มอยู่
เอ้าล
ทั้งเทิง
เดี๋ยวนี้ก็ลงบักหุ่งเพิ่มอยู่
กำลังตีแปลงเฮ็ดหยัง
อ๋อ ครับครับ แสดงว่าเห็นผลที่ซั้นครับ บักหุ่งนี่เลยได้ลงเพิ่ม
ก็ไข่อยู่
ครับ
ไข่ก็มัน
ไคกว่ามัน
คันคันบ่เป็นโรค
ครับ อ๋อ แต่ว่าก็มีการดูแลยากคือกัน
เออก็ยากแน่อยู่
ครับ บัดทีนี้ที่ว่าดู
แต่ว่า
ดูแลยากนี่ เรื่องใดครับพ่อครับ
ทุกอย่างเขาไปสวนอีกอยู่บ่
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจอดรถก่อน
โอเคครับ
มันก็เป็นโรคเนาะเพิ่นเลี้ยงแห้งบ่จัก
ครับ โอ
เพิ่นแบบว่าเพิ่นเลี้ยงปุ๋ยเคมีสารเคมีแห้ง
้ ครับ
ป่านนี้ฝนมาฝนมามันก็มันเข้มหลายเพราะว่าเคมีมันหลาย
ครับ ภูมิต้านทานมันต่ำจั่งซี้บ่ครับ
มันก็มันอั่ว
ครับ อืม
มันอั่วบัดนี้น้ำมาหลายมันก็กินหลายบัดนี้
ครับ
มันก็เน่าติล่ะมันก็เปื่อยโรคก็ขึ้น
อ๋อ บางคนที่พ่อว่าเพิ่นหลุบก็ญ้อนว่าเป็นโรคดูแลบ่ได้
เป็นโรคดูแลบ่ได้
บัดนี้บักหุ่งนี่คือว่าอินทรีย์เคมีนี่ตอบโจทย์
ก็ไข้อยู่
ครับ
ก็คือเห็นนี่ละนี่ใส่ร่วมกัน
อ๋อ ครับ บัดนี้เรื่อง เว้าถึงเรื่องการดูแลนี่จั่งใดครับพ่อ ดูแลจั่งใดแหน่ครับ
ดูแล อุ้ยมันหลายอย่างอยู่เพราะว่ามันก็หดไปเรื่อยๆนี่ล่ะหดฮอดมื้อจักซาวมื้อซาวมื้อจั่งใส่ปุ๋ยเคมีเทื่อหนึ่ง
ครับ โอ้
ก็อย่าใส่หลาย
ครับ
คือไปเบิ่งสวนเขาเจ้านั่นเขาเจ้าใส่หลายซ้ำเหงาซ้ำนี่เขาใส่สี่กำ
โอ้
อยู่สวนนี่ใส่กำหนึ่ง
ครับ
ก็
บัดนี้ใส่หลายโพดเขาอ่อนต่อโรคบ่ครับบัดนี้
มันมันอัวอันนี้บัดเวลามันเข้มมาน้ำมันมาหลาย ปุ๋ยมันสิละลายออกหลาย
ครับ
มันกินไปหลายบาดนี้มันก็เลยเน่านะ
โอ้
มันเน่า
ครับ เว้าง่ายง่ายคล้ายคล้ายว่าเค็มปุ๋ย
เออ มันเข้มปุ๋ย
ครับ บัดนี้
เพราะว่ารากฝอยมันอันนี้ เพราะว่าเขาใส่หลายสิบสิบมื้อเทื่อเขาก็ใส่
โอ้
อยู่นี่บ่ได้ใส่หลาย ปุ๋ยบ่ได้หลาย
ครับ เฮ็ด
ใส่หกไร่นี่สามกระสอบนี่ช่วงนี้
ครับ
เศร้ามื้อเทื่อ
หกไร่ สามกระสอบ
หกไร่สามกระสอบ
ครับ ซาวมื้อเทื่อ บัดนี้ต้นทุนสูงบ่ครับเฮ็ดบักหุ่งนี่ครับ
ก็ถือว่าสูงอยู่เดะเขาของเขาของเขาลงทุนมันสูง เขาหกไร่นี่เขาสิเบิดอยู่สองแสนห้าไปถามเขาเบิ่งแล้ว
ค่าปลูกค่าหยังบ่ครับ หรือ
เทิงลงทุนเทิงหยังเทื่อสิฮอดมื้อขายนี่
โอ้
เบิดสองแสนห้าอยู่นี่หกไร่กับเบิดแปดหมื่น
เอ้า คือต่างกันแท้ครับ
เออก็ยังว่าบ่ได้ลงทุนหลาย
โอ้ บ่ได้กะรวย
บ่ได้การวย
มันเลยพออยู่
<laughs> เลย
โอ้
เลยบ่ได้ขายไปเรื่อยๆนะ
ครับครับ บัดนี้พ่อเฮ็ดมาจักปีแล้วครับ
กำลังปีแรกบ่เคยคือเขาดอก ผู้เขาเคย เขาก็เคยเฮ็ดมาสองปีแล้วเขาก็ก็เจ๊ง
ครับ
ก็บ่ได้ขายนะ
ครับ
ก็ขายอยู่เขาก็สิได้ขึ้นได้เงินในทุนในฮ้อนอยู่ดอกเพราะว่าเขาเขาเฮ็ดถือถือราคาถือช่วงราคานะ
ครับ
บาดนี้ตัวนี้มันบ่มันบ่ถือช่วงราคามันถือช่วงราคาลงมันตกเขาหนาวมันจังได้เก็บ
โอ้ ครับ มันได้เก็บช้ากว่าจั่งซี้บ่ครับ
เออมันได้เก็บช้ากว่าแต่ว่าก็ก็พออยู่อยู่ก็เรื่อยๆพอได้
ครับ
พอได้กินพอได้ให้ลูกเรียน
ครับ ขนาดว่าราคามันตกนี่ยังเห็นกำไรอยู่
เออยัง
โอ้
มันก็บ่ว่ายังเห็นกำไรดอกนี่ละข้อนี้ละสิสิเป็นคือว่ากำไรเฮานะ
ครับ
คือวางหันมามันได้ทุนแล้ว
ครับ
คือเฮา
ทุน
เฮาขายเฮาก็มาซื้อปุ๋ยอีก
ครับ
ก็มาซื้อยาฉีดมาซื้อยาอินทรีย์ยาเคมี
ครับ
ก็รวมกันก็ฉีดน้ำส้มควันไม้ไปจั่งซั้นนะ
อ๋อ
ก็บ่ได้บ่ได้บ่ได้เน้นเคมีทั้งเบิด
ครับ ที่ของพ่อนี่ได้ลง ลงทุน อ่า ต้นทุนต่ำกว่าของคนอื่นนี่ น่าจะเป็นนำหยังครับพ่อครับ
ก็เปลี่ยนนำเฮาเฮาก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยหลาย
ครับ
แล้วก็เคมีเราก็บ่ได้ใช้หลายเราใช้อินทรีย์มันก็ถูก
ครับ
มันก็เลยมันก็เลยต้นทุนบ่สูง
โอ้ อินทรีย์นี่พ่อใส่เป็นอิหยังแหน่ครับ
ปุ๋ยก็ใส่หลายอย่างก็ปุ๋ยปุ๋ยอิหยังเขาว่าฮิวมัส
โอ้ ครับครับ
เออ
ปุ๋ยอินทรีย์เคมีหั้นน่ะบ่ครับ
เอออินทรีย์เคมีก็เอามาใส่
ครับ
กับปุ๋ยฮิวมัสปุ๋ยอินทรีย์ซื่อๆนี่ก็มาใส่
ครับ
กับปุ๋ยเคมีก็เอามารวมกัน
ครับ
เพราะว่าคันอินทรีย์ซื่อๆมันก็มันก็สิบ่งามบ่ชัดแห้ง
ครับ อ๋อ
มันสิไปเรื่อยๆ
ครับ
ต้นมันก็สิแข็งๆ
ถ้าได้เคมีเข้าไปนำผสมกันมันสิดี
เออมันก็มันก็ดีเพราะว่าปุ๋ยสองอย่างนี่มันสิช่วยกัน
ครับ โอ้เห็นผู้ใดก็ว่าจั่งซั้นเนาะครับเนาะ
เพราะว่า อินทรีย์บัดนี้ก็เอาเคมีมาใส่รวมกันนี่มันมันสิช่วยปลดปล่อยกันนะมันสิ
อ๋อ
มันสิให้กินได้โดน
ครับครับครับ
คือกันเคมีนี่สิบห้ามื้อมันก็เริ่มเบิดเขาก็เลยได้ใส่อีกนะ
ครับ อืม
ใส่อีกบัดนี้ก็ใส่หลายใส่หลายกกไม้เฮากินบ่หลาย
ครับ
มันก็ตกค้าง
โอ้
บัดฝนเล็งม้วนตกค้างมันสิละลายออกแม่นบ่
ครับ
ละลายออกกกไม้มันมีแต่กินเนี่ยบาดนี่
ครับ
มันบ่ฮู้นำเจ้าใดมันละลายออกหลายมันก็กินหลาย
ครับ มันบ่คือคนเดะแม่นบ่
เออมันบ่คือคนเด้ <laughs> มีหลายก็มีหลายคนยังกินอิ่มแล้วก็เซาเนาะ
มีหลายก็กินข้าวหลาย ครับ
กินไป
คือ คือจั่งอินทรีย์เคมีนี่มันจะค่อยค่อยปลดปล่อยจั่งซี้เนาะครับเนาะ
เออมันสิค่อยๆปลดปล่อยเบิ่งเด้อดินนี่นี่ใส่ปุ๋ยไปดินนี่
ครับ โอ้ ดินคือร่วนดีแท้ครับนี่พ่อ
เออ
ปกติบักหุ่งเขามักดินหยังครับ
ปกติบักฮุงนี่ก็ก็สิมักดินล้วนนั่นล่ะเพราะว่าตัวนี้มันมันปลูกฮอลแลนด์เป็นปีแรก
ครับ
เราก็บ่ฮู้ว่ามันสิจั่งใดเราก็ศึกษาไปนำ
ครับ
มันก็ดินมันก็มีแข็งแหน่มันก็เป็นโรคคือกันต้นใดเป็นโรคเราก็ฟ้าวตัดนะ
ครับ บ่ให้มันแพร่โรค
บ่ให้มันแพร่เราเราบ่เราบ่แก้
ครับ บัดนี้เป็นหยังพ่อคือเลือกเป็นบักหุ่งฮอลแลนด์ครับ พันธุ์อื่นดีบ่พ่อ
เออพันธุ์พันธุ์ตำมันก็ดีอยู่พันธุ์ตำนี่มันสิมันสิบักฮุ่งตำแต่กี้ก็ปลูกบักฮุ่งตำนี่ล่ะเป็นหยังจังเลือกบ่
ครับ
มันก็ไปพ้อพี่น้องผู้เพิ่นปลูกปีกายเพิ่นได้เงินได้คำเพิ่นได้เงินหลายเพิ่นว่าก็พอได้อยู่
โอ้
กันออกใส่ราคาดีๆ
ครับ ยามมันถูกราคาดีดี
เออยามถือราคาดีๆเพิ่นก็ได้เงินอยู่
ครับ ผม
เพิ่นว่าพอได้ใช้เพิ่นว่า
ได้ยินเขาลือมาเป็นล้านก็มีบ่ครับ เฮ็ดห้าไร่หกไร่นี่ มันแม่แม่นอีหลีบ่โอ้ย
แม่น แม่นแม่น
คือเป็นตาสะออนเนาะพ่อเนาะ
เขาได้ แต่ว่าได้เป็นล้านนั่นเขาก็ลงทุนหลายคือกันเป็นสองแสนนะหาไร่นี่
โอ้
สองแสนขึ้น
ครับ ต้นทุนก็หลายคือกัน
ต้นทุนก็หลาย
โอ้ ครับครับ
แต่นั้นเขาหวังรวยเนาะ
ครับ
เขาหวังว่าได้เอาเลย
ครับ
เขาก็เฮ็ดเฮ็ดใส่เฮ็ดใส่ถือให้มันให้มันถือราคา
หวัง ครับ โอ้
ตัวนี้มันไปหูรุ่นเขาก็เลย ก็เลยบ่ได้อันระยะเวลานำเขาอะนะเทิงก็ก็ย้านมันเป็นโรคแหน่ก็เลยเฮ็ดตามความคิดเจ้าของนี่ล่ะ
ครับ ครับ เฮ็ดตาม
ว่าเราเฮ็ดเฮ็ดให้มันแข็งแข็งไว้มันจั่งบ่เป็นโรค
ครับ อย่าไปเร่งมันหลายจั่งซี้บ่ครับ
เอออย่าไปเร่งมันแรงหลาย
ครับ บัดนี้พ่อคิดว่าสิเฮ็ดไปอีกจักปีครับบักหุ่งนี่
โอ้ยว่าแต่มีขี้ดินก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆแหล้วเพราะว่าคันไปปลูกมันก็คือเห็นนี่แหล้วมันเป็นโรคเป็นหยังได้ไร่ละจักพันล่ะท่านได้หักค่าทุนก็ได้ไร่ละเจ็ดแปดพัน
ครับ
ต่อไร่บัดนี้หักทุนออกมันสิเหลือจักบาท
โอ้ มันตอบโจทย์กับมันอยู่
เออตอบโจทย์กว่าอยู่
ครับ คันยังมีที่ดินอยู่นี่บักหุ่งนี่สิเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยเลย
ก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆ
ครับผม โอ้ แสดงว่าบักหุ่งนี่
มันก็ฟ้าฝนนำแหน่เพราะว่าถ้าลมมามันก็ก็ย้านมันล่มนี่ก็เตรียมไม้มาค้ำล่ะ
ไคอยู่เนาะครับเนาะ ครับ โอ้
เตรียมไม้ไผ่มาค้ำ
ครับ
เพราะว่าหงตัวนี้จักหน่อยมันก็ได้เก็บบัดนี้ตัวพุ่นม้วนม้วนเทิงๆม้วนน้อยๆน่ะมันสิได้เก็บใส่ผล
ครับ
ก็คิดว่าตัวนั้นสิถือราคาแหน่จักสิถือหรือบ่
ครับ โอ้ มันจะเก็บไปได้อีกหลายเดือนอยู่ บัดนี้บักหุ่งปลูกเทื่อหนึ่งนี่ เราได้เก็บได้ขายมันอยู่จักปีครับพ่อครับ
ตัวนี้กำลังปลูกปลูกเทื่อแรกเนาะก็บ่รู้ได้ยินแต่เขาว่าฮ้วยได้สองปีพู้นแหล้ว
สองปี
เออ
ปลูกเทื่อหนึ่งนี่เนาะครับเนาะ
สองข้อสองข้อสามข้อพู้นติ
ครับ ข้อ ข้อนี่เขาเอิ้นมันเป็นจั่งใดครับพ่อครับ
ข้อนี่มันก็
เป็นรอบจั่งซี้บ่ครับ
เป็นรอบ
โอ้ เป็นรอบเป็นรอบ เวลาเก็บก็เอาหมากเหิมเหิมมันนี่เนาะครับเนาะ
เอามาเฮิมๆมันนี่ล่ะ
ครับ บัดนี้เดี๋ยวนี้พ่อก็ปลูกกล้วยไข่กำแพงอยู่คือกัน
เออ ปลูกต้นใดมันตายเราก็ปลูก
ครับ อันนี้ก็เริ่มเอา
ปลูกใส่
เอากล้วยไข่กำแพงลงมาแซมแล้ว
แม่น
แม่นบ่ครับ บัดนี้เป็นจั่งใดครับกล้วยไข่กำแพงกับบักหุ่งนี่ เป็นตาปลูกบ่ครับพ่อ
ก็ ก็ดีทั้งสองเพราะว่ามันมันก็คนละแบบ
ครับ
กล้วยไข่นี่บ่ตัดมันก็บ่หลุดเครือละร้อยเครือละร้อยเงิน
ครับ
ฮ้วยคืออยู่สวนอยู่ทันเทิงอยู่เรือนนั่นก็สามไร่ก็ได้สามหมื่นกว่าแล้วตัดทันได้เบิด
บ่ครับ สามไร่สามหมื่น
สามหมื่นล่ะ
ตัดบ่ทันได้เบิดอยู่
ตัดบ่ทันได้เบิด
โอ้ มันก็เป็นตาเฮ็ดเนาะครับเนาะ ก็เลยเฮ็ดเข้าสู่โหมดเฮ็ดเกษตรผสมผสาน มีกล้วยมีบักฮุ่งนำ
แม่น มีกล้วยมีบักฮุ่ง
ครับ บักฮุ่งตกก็เหลือกล้วยจั่งซี้บ่ครับ
เอ่อบักฮุ่งจักหน่อยมันสูงขึ้นนี่เราก็สิได้ตัดทำเสาติ
โอ้ มีการทำเสาให้บักหุ่งพร้อม
ทำเสาให้บักฮุ่ง
ครับ ให้บ่ให้มันเฒ่าเนาะครับเนาะ
บ่ให้มันเฒ่า
ทำเสาโดยการตัดต้นให้มันแตกออกใหม่บ่ครับ
ให้มันแตกออกใหม่
รอบข้างนี่ก็เป็นกล้วยหอมทองนะครับเนาะ
กล้วยกล้วยหอมทอง
กล้วยหอมทอง ครับ กับกล้วยงวงช้างบ่ครับนี่ครับ
จังว่าจักเขาเอิ้นจั่งใดหน่วยบักใหญ่ส่ำแขน
โอ้ โอ้ย กล้วยงวงช้างเราก็เห็นนะครับพี่น้องครับใหญ่แรงครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อแอดหลายๆครับผมที่มาให้ความรู้ครับคุณพ่อขอบคุณครับผม
ครับผม
นะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องเฮานะครับ ที่มาติดตามรับชมชาวสวนยุคใหม่ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ถ้าหากว่ามีอิหยังแนะนำน้องน็อตอยากให้พัฒนาในจุดใดก็สามารถคอมเมนต์ตามนี้เอาไว้ด้านล่าง เพื่อให้ผมได้เอาไปพัฒนาในครั้งหน้าครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ